ทุเรียนสวยมากนะครับ ลูกใหญ่ ตัวนี้แกะแล้วนะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยแพงครับ120 130ตามที่เห็น มีจุดรับส่งพัสดุด้วยนะครับถ้าใครซื้อแล้วก็ส่งเลยนะครับ ของไปรษณีย์ไทย ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ กลิ่นหอมรันจวนใจ130 บาทนะครับ ปีนี้ถือว่าราคาไม่สูงนะครับ120ก็มีลูกเล็กๆ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ โอ้ ชะนีพวงมณีเนี่ยแค่100 เดียวเองนะครับ ไม่แพงไม่แพง ปีนี้ราคาไม่สูง นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับจับต้องได้ตามภาวะเศรษฐกิจครับ มา พาเลาะ ตลาดทุเรียนเทศกาลภูเขาไฟทุเรียนภูเขาไฟ โอ้ดู แกะแล้วขีดละ40พี่น้อง กำลังน่าทาน อีก3 วัน สุกจ้า140 140 150 2-3 วันสุกก็มีนะครับ โอ้โหคนเยอะ ดู ปีนี้ไม่ค่อยแพง ส้มโอก็มี ส้มโอบ้านตาดโอ้เมืองจันทร์นี่ครับเมืองจันทร์เพิ่งจัดงานไปไม่นานนี่นะ ครับผมขอบคุณมาก มีเงาะด้วยนะครับ เงาะโรงเรียนโล40 บาท
ไปแล้วค่ะ
140 150โอ้ มาเลย ลองกองก็มี3 โล 100ลองกอง แต่เป็นถุงให้ มังคุด โล150 บาทโอ้หอมกระเทียมขายไม่ได้ศรีสะเกษครับ กิมจูถุงละ50 บาท มาพี่น้องมาเบิ่งมาอุดหนุนหอด23ครับ23 มิถุนาโอ้ดู ไม่แพงนะครับสูงสุด150 บาท120 บาทก็มี ถูกพร้อมทาน150ไม่แพงครับปีนี้ จับต้องได้เลยสบายสบาย ปีที่แล้วนี่200 กว่าบาท ต่ำสุดก็180ละ <laughs> ปีนี้ทุเรียนออกเยอะ นะครับ
ถามได้นะครับ
ครับโอ้รูปหล่อ โล150บ่
ครับผม เดี๋ยวซื้อรถให้อีกครับ
โอ้นั่นนะครับ มานะครับถึง23นะครับ
ไม่เน้นกำไรครับ
สวนบิ๊กสุ อำเภอกันทรลักษ์ครับ เงาะ50 บาท40 บาทแล้วแต่นะครับพี่น้อง มาเบิ่งเอา ลิ้นจี่ล่องกล้องลิ้นจี่โล70 บาท ภูเขาไฟสวยๆครับตัวนี้ เกรดพรีเมียมนี่170เองนะครับพร้อมทาน ตัวนี้ก็มี160ทุเรียนภูเขาไฟ โอ้โหตัวนี้170เกรดตัวนี้120มีหลายเกรดนะครับ มาพี่น้อง ทุเรียนภูเขาเงาะโลละ60 บาทเงาะโรงเรียน เอ้า โอ้ยอดสัก มาไงนี่ สอบไปใส่
ป๋าอยู่โรงพยาบาลมาซื้อของให้แม่
เอ้าเราเป็นยังไง
ผ่าตัด
ฮะ
ผ่าตัด
ผ่าตัดอย่าง
ไม่ใจเลือด
โอ้
ออกมาเลยคือว่าแม่ก็เลยสตอก็เลยขี่รถมาเบิ่ง
เห็นบ่ล่ะตัวนี้เห็นอยู่เจ้าเดียวอยู่พุ่น เห็นอยู่เจ้าเดียวมีอยู่
อยู่ฟังคุณบอก
นะฟังพุ่นเหรอมั้ง แมนเบิ่ง
เบิ่งให้เราไป
เออ มาทุเรียนภูเขาไฟ หอมหอมหอม ดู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 บำรุงดีแท้ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับครัวลุงต่ายพากินพาเที่ยว <laughs> เยอะมากเยอะมาก โอ้ยหอมหอมแต่ทุเรียนเลยครับพี่น้องเลยราคาไม่แพงครับ150ปีนี้ราคาถูกนะครับ ปีที่แล้วนี่200กว่าบาท เด้อเพื่อจะกินนี่150ของแท้ของแท้ มามาพี่น้อง อยู่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถึงวันที่ 23 มิถุนายน ขึ้นกันหลายคัก แกะให้ก็มีนะครับ มีราคาบอก แต่ชอบนะครับ